ครับ มื้อนี้เฮ็ดเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มให้เบิ่งนะครับนะแกงไก่บ้านนะครับนะ ผิดพลาดครับผมก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดวิธีใดเนาะว่าสิบ่ให้ไข่มันแตกครับไข่แตกนะโอ้โหเสียดายมากเลยอุตส่าห์คอยวางเลยนะ วางตอนน้ำมันเดือดพร้อมแล้วบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะบ่ให้มันแตกเนาะ จริงไข่มัน หลายกว่านี้อยู่ตอนใส่ลงไป แต่มันแตกแล้ว มันเหลือส่ำนี้นะครับ นี่ พวงไข่มัน อืม ไก่ใส่หน่อไม้ส้ม หอมใบอีตู่ อืม อ่า อ่า อืม ซดน้ำส้มๆมีแฮง นี่ พวงไข่มัน โอ๊ย อืม อืม กินเมนูเนี่ยคิดถึงบ้านมากที่สุดเลยครับ ว่าผมมักกินแกงหน่อไม้ส้ม ให้เขามาอุ่นกินใหม่หลายๆมื้อแม่งแซ่บ นี่ก็แกงไล่ครับแต่ว่าไปกินหลายๆมื้อนะ แต่ตักมาบ่เบิดดอก อืม ไตไก่ อืม เต็มหน้า อื เห็นเพิ่นในโฆษณา กลุ่มตีไก่ไก่ชนนะครับ ตุ้งสง เดิมพันแปดล้านคนนะป๊าดว่ะ พอดีเบิ่งไปเบิ่งได้นะครับทุ่งสง เดิมพันแปดล้านใช่ไหม กินไก่แล้วนึกขึ้นได้ให้บอกฟัง อืม อืม กินไก่ สดน้ำแห้งร้อนๆนี่ สุดยอดครับมีแห้งท้อง แค่ได้เจริญอาหารพร้อม เสียดายยังว่าไข่มันแตกเบิดครับ ไข่มันบ่แตกจะได้กินหลายกว่านี้เยอะ ผมเวลากลับบ้านชัยภูมินี่เมนูที่ขาดบ่ได้คือนี่ล่ะแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะ อ้อ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะสำหรับคนที่มักกินข้าวคำใหญ่นะครับผมมักกินข้าวคำน้อยนะครับนะ เฮ็ดตามใจเจ้าคนเบิ่งบ่ได้เนาะ สมมุติเบิ่งพันคนน่ะ พันความคิด ที่ตามใจคนทั้งพันคนนี่ก็บ่ได้นะครับนะ เอาที่เราเป็นครับ ผู้เบิ่งก็มีสิทธิ์เลือกเบิ่งเลือกรับชมเอาครับ ผมก็กินสไตล์ผมแบบนี้นะครับนะกินเรื่อยๆผมคำน้อยๆไป คนก็ว่าเขาเอ้ยกินเรียบร้อยเอ้ยเป็นตุ๊ดเป็นเกย์บ่ซั่นว่า เป็นพระอยู่วัดก็กินเรียบร้อยก็เป็นตุ๊ดเป็นเกย์เบิดวัดแล้วนะ คนนี้มันขี้อิจฉาครับ บ่ต้องไปสนใจครับ ตอนเฮ็ดมันไอ้ อันเสียบดังนะครับแกงหน่อไม้ส้ม จามว่าซั่น กินคำน้อยๆคนเหลือใจตายเบิ่งดู ผมสิเว้าตอนผมเรียนให้ฟังนะขนาดเฮาเฮานั่งกินข้าวนี่ กินเสียงดังปั๊บนี่เขาด่าเลยเดะ กินหมูม้ามเขาด่าเขาซ่อมทันทีเลยเดะ ก้มลงเอาไปเอา ปากรับอาหารจั่งซี้ บ่ได้นะครับต้องนั่งตัวตรงนั่งกินข้าวนะครับนะ คือเขาสอนมาในสิ่งมันดีอันใดมันดีเฮาก็จำมาปฏิบัตินำมาใช้นะครับนะ บางคนก็บ่เข้าใจนะครับนะแล้วแต่ เพิ่นว่าเวลากินข้าวน่ะถ้าก้มลงไปรับ อาหารรับช้อนจั่งซี้มันคือจั่ง มันเบิ่งบ่ดีเราต้องกินแบบตัวตรงนะ อยู่โรงเรียนนายสิบเขาสอนทุกอย่างนะครับ การกิน การนอน การเดิน แม้กระทั่งการกางมุ้ง การพับผ้าห่ม เขาสอนทุกอย่างนะครับนะ มันก็เฮ็ดให้คนเรามีระเบียบนะ เฮ็ดให้คนมีระเบียบก็อันใดดีก็นำติดตัวมาใช้จนทุกวันนี้ อันใดบ่ดี อันใดมันฝืนเกินไปเราก็ปรับปรุงมาใช้กับตัวเรา คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ